สวัสดีค่ะ กับบรรยากาศในโรงแรมมื้อทำงานวันพุธ กับลาวโคราช in Norway หรือลาวโคราชสะใภ้ in Norway เนาะค่ะ นี่ก็ทำงานวันพุธ ก็ทำอยู่ชั้น 7 บ่ จำบ่ค่อยได้ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโรงแรม นี่ก็เลิกงาน มื้อนี้ได้กลับคนเดียว เพราะให้น้องกลับก่อน เพราะว่าเจ้าของทำช้า
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันช่องลาวโคราช in Norway หรือลาวโคราชสะใภ้ in Norway เนาะค่ะ มื้อนี้วันพฤหัสบ่ได้เฮ็ดงาน แต่ก็หัวหน้าโรงแรมโทรตามช่วง 7 โมงเช้า บ่ได้รับ เพราะว่าลาวโคราชตื่นแต่ตี 4 กว่าละ เพราะว่ามันเคยตื่นเนาะค่ะ เลยว่าเจ้าของวันหยุดเลยกลับไปนอนใหม่ บ่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์ค่ะ เป็นวันหยุดหรือปกติทำงานลาวโคราชจะปิดเสียงโทรศัพท์นะคะ ก็เลยบ่ได้เห็นว่าหัวหน้าของโรงแรมโทรตามช่วง 7 โมงเช้า พอดีลาวโคราชไปเห็นช่วง 8 โมงเช้า ก็เลยโทรกลับไป นางก็เลยบอกว่าสามารถไปเฮ็ดงานได้บ่ ก็เลยมันก็อีสายบ่ทันรถไฟ เพราะว่าลาวโคราชยังงอแงขี้ตา ทั้งที่นอนไหนจะเข้าไปก็ต้องล้างหน้าล้างตากว่าจะแล้ว บ่ทันรถไฟ แล้วก็เลยปฏิเสธนางไปนะคะ แต่มื้อนี้อากาศก็แย่นำ ฝนตก ฝนตกครึ้ม อากาศบ่ดี เดี๋ยวลาวโคราชก็เลย กระเทินมันหยุดแล้วก็เลยแบบ เพราะว่าที่จริงอาทิตย์นี้หัวหน้าให้งานแค่ 2 มื้อ สรุปแล้วก็ให้งานเป็น 4 มื้อ เสาร์อาทิตย์ มีวันพุธ แล้วก็ที่จริงลาวให้งานวันจันทร์ ลาวให้วันพุธกับวันอาทิตย์ ลาวโทรตามให้เฮ็ดวันจันทร์ พุธ แล้วก็อาทิตย์ แล้วลาวก็มาให้เพิ่มเป็นวันศุกร์ อาทิตย์ เป็น 4 มื้อ มาบัดมื้อนี้ลาวโทรตามให้ไปเฮ็ดมื้อนี้ ลาวโคราชเตรียมตัวบ่ทัน ก็เลยปฏิเสธหัวหน้าไป ครั้งแรกที่ปฏิเสธลาวค่ะ แต่มันเหตุฉุกเฉินเนาะค่ะ ลาวเข้าใจอยู่ สงสัยจะมีพนักงานบ่สบายฉุกเฉินนะคะ ลาวเลยโทรตาม ก็นั่นล่ะ เดี๋ยวก็ว่าลาวโคราชเลยว่าอยากกินแกงหน่อไม้ส้ม ใส่แกงหน่อไม้ส้ม เลยว่าออกไปร้านแขก สองจิตสองใจ ใส่เสื้อผ้าแล้วยังนั่งสองจิตสองใจว่าจะไปหรือบ่ไปดี เพราะว่าอากาศขี้คร้านลงไป ขนาดลาวโคราชอยู่ในเมืองนะคะ เป็นคนบ่ค่อยมักออกข้างนอก หรือออกไปอีหยังถ้าบ่ฉุกเฉินหรือว่าอยากอีหลีนะคะ เลยเป็นคนบ่ค่อยอยากออกไปไส เป็นคนที่ว่าค่ะ เห็นอากาศแล้วก็บ่อยากจะออกจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวลาวโคราชออกไป ออกไป ตัดสินใจออกไปเบิ่ง เพราะว่าได้ใส่เสื้อผ้าแล้ว ออกไปจักหน่อยหนึ่ง ไปเบิ่งหน่อไม้ส้มจั่งซี้นะ กระเทินกับอีแกง อีแกงใส่ไว้เวลาของ ใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาของเลิกงานมาแบบบ่มีเวลาทำกับข้าวก็จะแล่นอุ่น ใส่อุ่นไมโครเวฟกินนั่นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่ง
คนขี้หนาวค่ะ นี่ค่ะ มันติดฝนเราก็ต้องเสื้อแจ็คเก็ตคลุมล่ะค่ะ เพราะว่าลาวโคราชเป็นคนขี้หนาว เป็นคนบ่กล้าถ่ายในร้านค่ะ นี่ถ่ายนอกร้านของร้านแขก ดอกไม้งามค่ะ ข้างนอกนี่เป็นพวกดอกไม้ ต้นไม้ที่ว่าเขาขาย ขายถูก ก็เป็นผลไม้รอบๆ ร้านค่ะ ก็ผลไม้อิหยังก็ถูกค่ะ ร้านแขก แต่ว่าคนนอร์ทบ่ค่อยกินของร้านแขก ก็บ่เข้าใจคือกัน แต่คนเอเชียมักเพราะว่ามันถูกค่ะ
ชุดแข่งฝน ไปซื้อหน่อไม้ดอง สรุปว่าได้หน่อไม้ดองค่ะ กลับมาจากซื้อผักแล้วค่ะ ได้ไว้ไปซื้อหน่อไม้ดอง บ่ได้ดอกหน่อไม้ดอง บ่มีร้านแขก ขี้คร้านย่างไปร้านเวียดนามก็ได้ โอ้โห ได้ใบกะเพรา ได้ใบมะกรูด กะทิขาดบ่ได้ ติดตู้ไว้ ผักชีลาว นี่ผักชีแขก นี่ผักชี ผักชีป้อม น้ำปลา หน่อไม้ไว้ตำพริกกะปิ เปลี่ยนจากแกง ข้าวโพด จะมาชุบแป้งทอด มาม่าเอาไว้ยำ เห็นมันถูก พริกสองแพ็ค แค่นี้แหละค่ะ ของที่ได้
สรุปแกงหน่อไม้ดองกลายเป็นข้าวโพดทอด ชุบแป้งทอดค่ะ ก็บ่มีหยังค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งกรอบกับน้ำเย็นผสม แล้วก็ใส่พริกแกง ลาวโคราชใส่พริกแกงค่ะ
มาค่ะ มากินข้าวกับลาวโคราชเด้อค่ะ ข้าวโพดทอดกรอบๆ พริกกะปิ พริกกะปิ กุ้งแห้งกะปิ กับหน่อไม้ต้มใบยะนาง กับผักตามมีตามเกิด มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกัน กับลาวโคราช อาหารสไตล์บ้านๆ มาเด้อค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกัน ข้าวโพดทอดกับพริกกะปิ บ่าย 2 ละ มัวแต่เออระเหยไปร้านแขก ก็ว่าอีกินแกงหน่อไม้ส้ม สรุปหน่อไม้ส้มบ่มีร้านแขก ก็ต้องไปร้านอีกอำเภอหนึ่ง หรือว่าร้านเวียดนาม ลาวโคราชขี้คร้านย่างไปค่ะ ก็เลยไปแค่ร้านแขก เพราะว่าฝนมันตก อากาศบ่ดีนำ ก็เลยเห็นข้าวโพด ก็นึกอยากกินข้าวโพด อยากกินหลายอย่างค่ะมื้อนี้ เพราะว่านี่เหนื่อย เฮ็ดงานมาก็เหนื่อย กรอบ กรอบจนจะแข็ง ได้ผักชีลาว ร้านแขกผักมันจะถูกกว่าร้านไทย ร้านอิหยังอยู่ค่ะ จะเป็นพวกผักชี พวกอิหยังเนี่ยค่ะ ถูก แล้วลาวโคราชก็ได้หน่อไม้กระป๋องที่มันเฮ็ดแบบซี้มาในกระป๋อง ตราอร่อยละ สาวลาวโคราชซื้อมา อีซื้อแต่ตรานี่ประจำ พริกกะปิ กุ้งแห้ง กุ้งหลายปีแล้ว หมู่อยู่สวีเดนเอาให้ตั้งแต่พุ้นน่ะค่ะ อยู่ติดในตู้เย็น ลาวโคราชเลยมาคั่ว คั่วแล้วเอามาตำใหม่ ตำกะปิ พริกกะปิ <coughs> มื้อนี้ก็เสียดาย ลาวโคราชตื่นตอน มันเคยตื่นตี 4 ครึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตื่นตี 4 ครึ่ง ก็เลยว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดงาน ก็เลยเข้าไปนอนใหม่ ตื่นมาจะ 8 โมงแล้ว เห็นเบอร์โทรหัวหน้าในโรงแรมค่ะ โทรตามลาวโคราช ก็เลยโทรกลับไปหาลาว ลาวเลยบอกว่า เธอสามารถเฮ็ดงานได้บ่มื้อนี้ ลังเลอยู่ค่ะ เพราะว่าลาวโคราชเป็นคนที่ว่า ปกติน้องเขาเฮ็ดงานตื่นตี 5 ครึ่งเขาก็ทัน เพราะว่านั่งรถไฟ 6 โมงกว่า แต่ลาวโคราชตี 4 ครึ่ง กว่าลาวโคราชจะมากินกาฟงกาแฟเฮ็ดโตเจ้าของตื่นแล้วก็ไปล้างลงล้างหน้า เป็นคนช้า เรื่องหมู่นี้ค่ะ พวกแปรงฟงแปรงฟัน จะให้รีบๆ คือเขาบ่ได้ ต้องเวลาไปไสมาไส เข้าห้องน้ำแน่แน่ ลาวโคราชใช้เวลา ก็เลยลังเลกับหัวหน้า นี่ลาวเลยบอกว่า ลาวโคราชตื่นเกือบ 8 โมง ค่ะ อีนั่งรถไฟก็ รถไฟกว่าจะมา กว่าจะไปถึง กว่าลาวโคราชจะล้างหน้า มันบ่ทันอยู่แล้ว 9 โมงค่ะ ก็เลยปฏิเสธลาวไป ลาวก็ว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าที่จริงอะ ลาวโคราชอาทิตย์นี้ลาวโคราชได้แค่งานแค่ 2 มื้อ หัวหน้าลาวก็ถามเพิ่ม ได้ถามเพิ่มสิทุกอาทิตย์ค่ะ แล้วแต่ว่าเริ่มลาวให้แค่สองมื้อก่อน ลาวก็ให้เพิ่มลาวโคราชคือ จันทร์ พุธ แล้วก็อาทิตย์ อันนี้เราก็เลยมาถามลาวโคราชอีกเมื่อวานนี้ว่าวันศุกร์เธอเฮ็ดงานบ่ ลาวโคราชก็ว่าเฮ็ด ก็ลาวให้เพิ่มวันจันทร์ วันศุกร์ ก็เป็นสี่มื้อต่ออาทิตย์ แต่มื้อหนึ่งใส่มีคนป่วย เราก็เลยโทรตามลาวโคราช ก็เลยเสียดาย เสียดายบ่ได้ไปค่ะ รับโทรศัพท์ช้าไปจั่งซี้นะคะ แซ่บ พริกกะปิ แต่ก่อนลาวโคราชมักเน้นหวาน เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยเน้นหวานเท่าใด <coughs> แต่ว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้ แสบท้องค่ะเดี๋ยวนี้ สามีก็โทรตาม โทรมาบอกว่าอยากกิน ถามสามีว่าอยากกินอิหยัง ว่าอยากกินปีกไก่ บ่ปีกไก่ก็เอาอาหารไทยก็ได้ แต่เราบอก ก็เลยว่าจะเอาปีกไก่อบให้เรา มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานต่อ ยิงยาว <coughs> ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ อาทิตย์นี้ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ สี่มื้อ สามมื้อ อาทิตย์นี้ลาวโคราชได้งานห้ามื้อ แม่นบ่ จันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แม่น อาทิตย์นี้ห้ามื้อ งานโรงแรมตัดวิก <coughs> 15 ถึงวันที่ 15 เงินจะออกทุกวันที่ 22 ประมาณนี้แหละค่ะ คร่าวๆ ลาวโคราชก็บ่ได้ถามละเอียดปานใดอะ บ่ได้ค่อยรู้อหย่างมากมาย ก็เล่าตามที่เจ้าของรู้ ลาวโคราชทำคลิปไปทำสไตล์ที่ว่าเจ้าของรู้ อีบ่เอาประเด็นคนอื่น หรือฟังเขาว่าหรือหยังซี้นะคะ ลาวโคราชจะเล่าแค่ว่าลาวโคราชรู้แค่นั้นเอง จะบ่เว้าตื่ม หรือว่าได้ยินเขาเว้าแล้วมาเว้าต่อซี้นะคะ ลาวโคราชจะเอาความที่เจ้าของรู้ รู้อีหลีจั่งซี้ ค่อยเว้าค่อยคุย โอ้ 5 นาทีแล้ว นั่งคุยคือ แล้วค่ะ มารายงานตัว มื้อนี้วันหยุด วันพฤหัส ลาวโคราชก็บ่มีหยังอีหลอกก็แก๊ก ให้พี่น้องพอได้เบิ่ง บ่ให้คลิปเหงา พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็มากินข้าวนำกัน ลาวโคราชขอตัวไปกินข้าว เมนูง่ายๆ บ้านๆ มาดามบ้านนอก มาดามสะใภ้นอร์เวย์ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า
นี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านนอก จะไปไสมาไสก็ต้องเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้ากันนงกันหนาว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกน้ำใจ บ๊ายบาย